สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน คืนนี้ก็เป็นคืนที่2สำหรับ ดอกทุเรียน ที่จะบานนะครับชุดนี้ คืนที่2แล้วครับทุกคน คืนแรกก็มาปัดแล้วนะครับ คืนแรกจะบานประมาณ10กว่าดอกนะครับทุกคน แต่คืนที่2นี้จะบานค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ ดอก คอมมิวนิสต์ ในการปัดนะครับทุกคน ก็เหมือนเดิมนะครับ ดอกในบานก็ปัดนะครับ ปัดไปเลยครับทุกคน นี่นะครับ ปัดให้เกสรตัวผู้โดนเกสรตัวเมีย ครับทุกคน นี่วันนี้จะบานเยอะกว่าวันแรกนะครับ พรุ่งนี้ยิ่งจะบานเยอะนะครับชุดนี้ พรุ่งนี้ก็จะบาน นะครับ อันนี้คือ ชุดเมื่อวานนะครับหมวกก็หลุดไปแล้วนะครับทุกคนนี่ ที่มาผสมเมื่อวาน นะวันแรกผสมไป10กว่าดอก ก็หมวกก็หลุดไปนะครับทุกคน นี่ดอกบานตอนกลางคืนต้องรีบ มาปัดดอกนะเพราะไม่มีแมลงมาตอมเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ปัดอย่างนี้เลยนะครับใช้ดอก หญ้าคอมมิวนิสต์ครับง่ายๆข้างสวนมี เยอะแยะนะครับ ทุเรียนจะบานไม่พร้อมกันนะครับทุกคน นี่ลักษณะนี้ก็พรุ่งนี้เขาจะบาน นะครับ ขนาด ไม่ได้ให้น้ำเป็นอาทิตย์แล้วนะครับต้นนี้ นี่ลักษณะนี้ก็คือ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้ให้น้ำนะครับทุกคน ตั้งแต่ฝนตกหนัก เมื่อ หลายวันก่อนเป็นอาทิตย์แล้วนะครับฝนตกหนักมา2 ชั่วโมง ก็ไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับ นี่ ลักษณะดอกแบบ บานพับอย่างนี้เขาบอกว่าน้ำเยอะนะครับ ดอกเลยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แงนไปดูด้านบน นะครับ เห็นแล้วชื่นใจครับทุกคนทุเรียนปีแรก ที่ออกดอกดกขนาดนี้นะครับทุกคน นี่ธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ใช้สารอะไรนะครับ ธรรมชาตินะครับ ทุเรียน ออกดอกธรรมชาติ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อกันอีกว่า จะร่วงหรือเปล่าทุกคนนะครับ ก็คืนนี้คือเป็นคืนที่2สำหรับการมาปัดดอกทุเรียนนะครับ เนื่องจากไม่มี ผึ้ง มาผสมเกสรให้ เราต้องมา ผสมกันเองครับทุกคน นี่นะครับ คืนที่2ปัดดอกทุเรียน นี่ครับช่อนี้ บานพร้อมกันหมดเลยช่อนี้ นี่ครับ นี่เห็นขาวๆนี่ก็คือเกสรนะครับ เกสรที่เราปัดนะครับก็จะติดอยู่ กับ ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับก็ เราก็เอามาสัมผัส เกสรตัวเมียนะครับสีเหลืองๆนี่ เป็นเกสรตัวเมียนะครับ ที่อยู่จุดกลางแล้วก็มีสีเหลือง คือเกสรตัวเมียนะครับส่วนขาวๆล้อมรอบคือเกสรตัวผู้นะครับทุกคน นี่ปัดให้มันโดน เกสรตัวเมียแค่นั้นนะครับปัดเบาๆนะครับ นี่นะครับทุกคน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการผสมเกสร คืนที่2นะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะบานเยอะอีกนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เตรียมตัวจะบานแล้วนะครับพรุ่งนี้ นี่นะครับพรุ่งนี้ ที่ดอกแตกมาอย่างนี้นะพรุ่งนี้บานหมดแน่นอนนะครับทุกคน นี่ครับเห็นแล้วชื่นใจครับผม ดอกทุเรียนสวยๆกับทุเรียนติดดอกปีแรกดกมากครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับพาเพื่อนมาผสมเกสร ดอกทุเรียนในคืนที่2ครับผม เดี๋ยวคืนที่3ผมก็จะพาเพื่อนๆมาปัดดอกอีกนะครับมาดูว่า คืนที่3ดอกจะบานเยอะไหม ช่อนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะบานนะครับนี่ มีแตกออกมาแล้ว พรุ่งนี้น่าจะบาน นี่ พรุ่งนี้บานหมดนะครับพรุ่งนี้ ดูจากลักษณะดอกน่าจะ5วันนะครับน่าจะบานหมดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเกษตรไทภูด้วย นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ปัดดอกคืนที่2ดอกบาน เยอะกว่าคืนแรกเลยครับ